Mission To The Moon Podcast brought to you by เอ เอส พี บี Plus กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ผลการดำเนินงานอันดับหนึ่ง การันตีด้วย Morningstar สี่ ดาวปี สองพันยี่สิบ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสเซทฟันด์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช คำเตือน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจในลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาข่าวชิ้นหนึ่งจาก Bloomberg นะฮะ ชื่อว่า Thousands of small businesses going bankrupt in ยู เอส are uncounted in COVID คือเราได้ยินข่าวเรียกว่าใช้คำว่ารายวันก็คงจะไม่ผิดนักนะฮะ เกี่ยวกับบริษัทขนาดใหญ่ที่ต้องบอกว่าขอฟื้นฟูกิจการนะ File for Chapter สิบเอ็ด นะได้ยินตลอดเกือบทุกวันน่ะเอาจริงๆแล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ยินข่าวธุรกิจขนาดเล็กเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้โดยเอาบทความนี้จากจาก Bloomberg เนี่ยเป็นเป็นแค่เป็น background แล้วกัน แต่ว่าผมจะชวนคุยในประเด็นที่ลึกลงไปกว่านั้นด้วยนะฮะธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเวลาเรายื่นขอฟื้นฟูกิจการนะฮะภายใต้กฎหมายที่เรียกว่า Chapter สิบเอ็ด เนี่ยก็เขาก็จะให้เจ้าหนี้หยุดทวงหนี้ก่อนนะเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยมีโอกาสทำแผนฟื้นฟูนะครับมีคณะเข้าไปจะทำแผนฟื้นฟูแล้วก็เพื่อที่จะทำให้กิจการกลับมาใหม่ได้นะครับซึ่งหลายครั้งก็กลับมาได้นะฮะหลายครั้งก็กลับมาได้ในกรณีของธุรกิจขนาดเล็กไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำไมคือในบทความนี้ของ Bloomberg เนี่ยเขาก็บอกว่าคำว่า silent failures เนี่ยคือเวลาธุรกิจขนาดเล็กจะปิดเนี่ยธุรกิจจำนวนมากไม่ได้มีหนี้อะไรเยอะแยะหรือบางทีก็เป็นหนี้ส่วนบุคคลนะครับการปิดก็คือก็คือเป็นหนี้ต่อไปแต่ว่าก็แค่เขาบอกว่าบางทีแค่โทรไปบอกสำนักงานประปาแล้วก็ไฟฟ้าแค่นี้บอกว่าปิดมิเตอร์แล้วก็ปิดกิจการแค่นั้นเลยง่ายๆอย่างนั้นบอกคนเช่าว่าจะไม่เช่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะโดนยึดเงินค่ามัดจำอะไรพวกนี้เราก็เลิกกิจการนั่นคือการเลิกกิจการของธุรกิจขนาดเล็กซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมากในตอนนี้แต่ไม่มีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับข้อมูลเอาแค่สามเดือนกว่าๆจากมีนาคมถึงกรกฎาคมเนี่ยนะฮะมีข้อมูลจาก Yelp นะฮะซึ่งก็ก็อาจจะเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ official ก็ไม่ได้ซะทีเดียวนะครับเอ่อแต่ว่าข้อมูลจาก Yelp เนี่ยซึ่งก็เป็นที่เขาไปรีวิวออนไลน์กันนะนะ Yelp นะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าแม้ข้อมูล official มันจะหายากนิดนึงมันไม่มีบางทีมันไม่มีตัวเลขจริงๆนะครับแต่ว่าข้อมูลจาก Yelp บอกว่ามีกิจการปิดไปเนี่ย แปดหมื่น ที่ขนาดเล็กนะฮะกิจการขนาดเล็กปิดไป แปดหมื่น ที่นะฮะ ในขณะที่มีธุรกิจขนาดเล็กที่ขอยื่น ฟื้นฟูเนี่ยตามตาม แผน Chapter สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะเพียงแปดร้อยที่เท่านั้นเอง ซึ่งก็คือน้อยมากนะครับนั่นหมายความว่า บริษัทส่วนใหญ่ก็คือปิดก็คือปิดไปล้มละลายก็คือล้มหายตายจากไปเลยนะครับ ข้อมูลจาก American Bankruptcy Institute เนี่ย บอกว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าตัวเลขของธุรกิจที่ปิดกิจการเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากปีปกติ ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวไอ้ แปดหมื่น ที่อยู่ใน Yelp เนี่ยนะฮะที่ปิดไปแล้วเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเยอะที่สุดคือร้านอาหาร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า แห่ง นะฮะตามมาด้วย retail แล้วก็พวกร้านค้าช้อปปิ้งพวกนี้ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง ร้านเสริมสวย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง ธุรกิจเกี่ยวข้องกับรถยนต์ก็คืออู่ซ่อมรถนะฮะทำสีพวกนี้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง Event Planning สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งแล้วก็อื่นๆอีก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสาม แห่ง นะฮะพอไปคุยกับเอ่อ American Bankruptcy Institute เนี่ยเขาบอกว่า คือไอ้ Chapter สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ คือ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดใหญ่พอเข้า Chapter สิบเอ็ด ปุ๊บก็จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับทำตามแผนฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะอาจจะมีเงินอัดฉีดเข้ามาธนาคารอาจจะ เข้ามามีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับ ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นคือการยืดเวลาไปก็ไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจอะไรดีขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่ยื่น Chapter สิบเอ็ด แล้วก็ เงียบๆไปดีกว่าเพราะว่าการยื่น Chapter สิบเอ็ด เนี่ยก็ทำให้เหมือนกับอยู่ในเครดิตบูโรด้วยทำให้อีกหน่อยเขาคาดพอถ้าจะกลับมาทำธุรกิจอีกอาจจะยื่นขอกู้ยากขึ้นตัวเลขมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าคนที่เคย ยื่น เอ่อ Chapter สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ อืมถ้ากลับมาทำธุรกิจใหม่ มีโอกาสที่จะได้รับการปฏิเสธ การให้กู้เงินเนี่ยสูงกว่าคนทั่วๆไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ณขณะนี้ณขณะนี้นะธุรกิจขนาดเล็กในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ทำธุรกิจเนี่ยมีความกังวล ว่าตัวเองจะล้มละลาย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเกินครึ่งหนึ่งนะฮะ ของตอนนี้นะฮะ ซึ่งตัวเลขมันสูงมากนะฮะ คือถ้าเกิดคนกังวลขนาดนี้เนี่ยต้องต้องเรียกว่าเป็น very alarming situation นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เอ่อเศรษฐกิจ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกขับเคลื่อนโดยองค์กรที่มีขนาดเล็กกว่า ห้าร้อย คนนะฮะเราก็ consider องค์กรที่มีขนาดเล็กกว่า ห้าร้อย คนเนี่ยเป็นองค์กรขนาดกลางหรือเล็กหรือเรียกว่า เอส เอ็ม อี ก็จะว่าอย่างก็ได้นะฮะแต่ก็ไม่เสมอไปนะคือบางบริษัทเนี่ยมีแค่ร้อยคนแต่ว่า มูลค่าบริษัทมโหฬารก็มีแต่ว่าเอาล่ะ ถ้าดูเป็นตัวเลขจำนวนคนเพราะมันเกี่ยวเรื่องการจ้างงานนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย สถานการณ์แบบนี้ผมอยากจะเทียบให้ฟังกับในประเทศไทยแล้วกันนะ ในประเทศไทยเองเนี่ยเป็นที่รู้กันว่า เรามีวิธีการนับอัตราการว่างงานที่อาจจะแปลกสักหน่อยหนึ่ง นะฮะอาจจะแปลกสักหน่อยหนึ่งผมไม่ลงดีเทลเยอะแต่เป็นว่า ตัวเลขจริงๆคือ คือตัวเลขการว่างงานจริงๆที่เราเรียกว่า classify กันว่าว่างงานเนี่ยเอาจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าคุณเคยลงทะเบียนว่าครอบครัวเป็นเกษตรกรแล้วคุณตกงานจากกรุงเทพแล้วกลับไปที่บ้านที่ต่างจังหวัด แบบนี้ ก็จะไม่นับว่าคุณว่างงานก็ได้นะฮะ คือมันมันคือมันทำให้เปอร์เซ็นต์การว่างงานของเราค่อนข้างต่ำแต่จริงๆอ่ะครั้งนี้เนี่ย คนจะตกงานเยอะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะตัวเลขการคาดการณ์จากหลายสำนักนี่พูดถึงหลัก เจ็ดแปด ล้านคนเข้าไปแล้ว ซึ่ง พอเราไม่ได้มี stat จริงๆเราไม่ได้มี real time data จริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเลขจริงๆเราเยอะแค่ไหน คำว่าว่างงานก็ต้องมาคุยกันว่าถ้าสมมุติว่าผมเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย โดยถูกบังคับนะคือไม่ได้อยากเป็นแต่พอตกงานเราต้องเป็นฟรีแลนซ์ จะเรียกว่าว่างงานได้ไหม เออนะฮะหรือว่าเราดูกันเฉพาะเรื่องของการขอเคลมสิทธิจากประกันสังคมซึ่งมันก็เป็นพอชั่นหนึ่งเท่านั้นเองก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะ อยู่ในประกันสังคม นะฮะ แรงงานนอกระบบของเราก็มีเยอะมากและ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยจ้างงานอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านคนนะฮะเรามี เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณเกือบๆสามล้านรายนะฮะ สถานการณ์ผมว่าไม่แตกต่างจากสหรัฐตอนนี้ ที่บอกว่าไม่แตกต่างเพราะอย่างนี้หลายคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เมืองไทยเราสถานการณ์โควิดไม่แย่จริงฮะไม่แย่เทียบกับที่อื่นเราถือว่าดีมาก แต่ว่า เผอิญว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยค่อนข้างจะพึ่งพาคนอื่นเขาเยอะต่างชาติพึ่งพาเยอะนะครับแล้วมันต่อกันเป็นลูกโซ่ พอเศรษฐกิจคนอื่นเขาไม่ดีเนี่ย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะไม่ดีไปด้วย เพราะฉะนั้นผมกลัวมากๆเลยว่า ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ย จะค่อยๆปิดไปแบบเงียบๆแบบที่อเมริกาเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครรู้จนมันสายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้อง ต้องช่วยกันดูในประเด็นนี้ด้วย นะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยหลังจากอ่าน report ฉบับนี้เนี่ยผมคิดว่า part หนึ่งที่เขาพูดในนี้ก็คือความช่วยเหลือไปไม่ถึงอเมริกาเองก็มีแผนการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะฮะ มีนะฮะคล้ายๆกันกับ เอ่อ คล้ายๆเมืองไทยเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีคนบอกว่า คนที่ได้ก็เป็น เอส เอ็ม อี ที่เครดิตค่อนข้างดีอยู่แล้วจำเรื่องหนึ่งที่ผมเคยพูดเออไม่เคยพูดในพอดแคสต์แต่เคยพูดในข่าวเช้าว่า มันเอ่อ Shake Shack อะที่เป็น chain ใหญ่ๆนะ chain chain เบอร์เกอร์ที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วดังมากเนี่ย ก็ดันได้รับเงินก้อนที่จะช่วยเหลือจาก เอส เอ็ม อี ก็เลยเป็นแล้วก็มีบริษัทในบริษัทใน จดทะเบียนในตลาดหุ้นก็มีได้รับเงินคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนี่เพราะว่าบริษัทพวกนี้มันไม่ควรจะได้มันควรจะมันควรจะเป็นสำหรับบริษัทที่ เป็นไซส์ขนาดเล็กเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆหรือเปล่า นะ ก็เลย ก็เลย ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยเงินช่วยเหลือของรัฐบาลเองที่บอกว่าให้แบงก์ไปปล่อยกู้เนี่ย เอาจริงๆก็ ก็ก็กลายเป็นว่าเฉพาะลูกหนี้ชั้นดีที่ ที่ที่เขาไม่ค่อยมีปัญหาหรือมีปัญหาน้อยจะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยก็ไม่เชิงมีปัญหาน้อยก็ก็ได้ไปก่อนหรือเปล่า ผมคิดว่า เราต้องมาดูใน detail จริงๆว่า ว่า part การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ของ ของไทยเนี่ยเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกระทบไปลูกโซ่แล้วแผลนี่มันซึมลึกนะเวลาธุรกิจปิดไปแล้วเนี่ยการจะกลับมาเปิดมันยากมาก แต่ประคองไม่ให้ปิดเนี่ยมันจะช่วยได้มากกว่าพอวิกฤตผ่านไปเขาจะกลับมาได้เร็วกว่าก็ ชวนคิดฮะเรื่องนี้ชวนคิด ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by เอ เอส พี ดี Plus โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง